สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่านดาวเกตย้ายราศีเข้าสถิตภพสุภะของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จะย้ายในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคมถึงวันที่ เก้า ตุลาคมอยู่ในภพสุภะ ห้าสิบแปด วันโดยประมาณนะคะ เรามารู้จักดาวเกตก่อนเนาะ ดาวเกตเป็นดาวแห่ง เป็นดาวที่ไม่มีตัวตน เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของการสนับสนุน สนับสนุนด้านดีก็ได้ ด้านร้ายก็ได้ ถ้าดาว เอ่อ ถ้าดาวเกตไปร่วมกับดาวอื่นๆในภพเรือนนั้น อาจจะเป็นดาวที่ดีก็จะกระตุ้นในด้านดี ส่วนถ้าเป็นดาวที่ส่งผลร้ายก็จะกระตุ้นทำให้เรื่องนั้นโดดเด่นขึ้นมาด้วย เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับทางไกลแดนไกลต่างประเทศ หรือเป็นดาวของเซนส์สัมผัสก็ได้ เป็นดาวของการแปรปรวน จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับ ชาวลัคนาราศีเมษ เพราะว่า ดาวเกตเข้าไปสถิตที่ภพสุภะ ภพสุภะคือภพของการเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรือง การประสบความสำเร็จ เป็นช่วงที่คุณ ราศีเมษมีโอกาสมากๆที่ เกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประสานงาน หรือการทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล จะมีโชค แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ บางท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ส่งเสริม ทุกๆช่องทาง ทุกๆเรื่องในช่วงนี้ทำให้คุณเกิดในเรื่องของเกิดโชค เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น ใครที่ต้องการศึกษาต่อจะได้มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังด้วยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ได้จบการศึกษาหรือมีโอกาสที่จะสมหวังประสบความสำเร็จในในด้านนั้นๆ ใครที่ทำการค้าการขายคู่ค้าคู่ขายการเจรจากับคู่ค้าคู่ขายช่วงนี้ดีค่ะ เป็นช่วงที่บางคน บางท่านเดินทางไปเกี่ยวข้องกับการสายมู ไปไหว้พระไปมูเตลูอะไรแบบนี้ เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้จะได้โชคลาภจากท่าน โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ตัวตนของคุณดาวเกต ดาวเกตตีโกนกับตัวตนของคุณก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานในตำแหน่งของคุณ หรือเป็นช่วงที่คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของงาน แล้วก็ หรือในเรื่องของการงานการเงิน แบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าภพสุภะคือความเจริญก้าวหน้า การได้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของงานก็ได้เงินก็ได้ อืม เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่นะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรในช่วงที่ดาวเกตย้ายเข้าภพสุภะ ในช่วง ห้าสิบแปด วันนี้คะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Fool The Fool คือการหลุดพ้น การได้เดินทาง การได้ สิ่งที่หลุดออกจากความวิตกกังวล หรือเป็นช่วงที่คุณสบายใจ เป็นช่วงที่คุณแบบ อยากทำอะไรก็ได้ อืม เป็นช่วงที่คุณแบบไม่ได้อยู่ในกรอบ ทำอะไรก็ มีความสุขอ่ะ อืม หกถ้วย บางคนบางท่านมีสิ่งเก่าๆกลับคืนมา อาจจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่า หรือเป็น เป็นช่วงที่คุณจะได้รับ ในเรื่องของของขวัญของรางวัลจากผู้ใหญ่ ได้รับการเอ็นดู อืม บางคนบางท่านอาจจะผ่านพ้นเรื่องราวที่มันทำให้คุณแบบ เหนื่อยมาก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะ โอ้ เป็นคนที่เลิศมาก การเงินดีมาก ดาวเกตย้ายรอบนี้ส่งผลให้การเงินของคุณอู้ฟู่มากๆนะคะ บางคนบางท่านไม่ติดขัดแล้วนะ ภาระหนี้สินอะไรต่างๆนานาก็เริ่มคลี่คลายเนาะ ห้าไม้เท้า ก่อนหน้านี้กังวลมาก ต่อสู้มากๆ กับในเรื่องของงาน ถึงจะมีโอกาสเข้ามาก็ดูเหมือนมันเหนื่อยเนาะ ก่อนหน้านี้ดูมีโอกาสดีๆเข้ามานะ มี ทำให้คุณแบบว่าต้องต่อสู้กับมัน เป็นโอกาสในเรื่องของงานก็ได้ บางคนท่าน โอ้โห ทำงานทั้งเจ็ดวัน ถ้ามีแปดวันก็ทำงานทั้งแปดวัน แล้วก็ The Lover เก้าถ้วยก็มาความสุข ความสำเร็จกันได้เฉลิมฉลอง The Chariot แปดเหรียญ อู้ ความร่ำรวยมา คุณจะได้ทำอะไรแบบจริงจัง เป็นช่วงที่คุณ คือ make over <laughs> make make เงิน make ทอง เอ่อ make money ได้ เป็นช่วงที่คุณจะได้ make money แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ ขยันมากๆ เป็นช่วงที่คุณจะขยันแล้วได้ดี การงานโดดเด่นมากๆ คุณเป็นคนที่เก่งอะค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามา มีความโดดเด่น มีชื่อเสียง มีเงินทองเข้ามา บางคนบางท่านอาจจะมีการได้เดินทาง บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายไปต่างประเทศนะคะ จะได้รับความสุข จะมีในเรื่องของการได้รับเฉลิม มีการเฉลิมฉลองเข้ามา บางคนบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วมีการเฉลิมฉลองก็ได้ ก่อนหน้านี้คุณก็สู้มายิบตาเนาะ ต้องสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆมาบ้างแล้ว แต่มันไม่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ความเก่งของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จการเงินที่ดี การดีลงานของคุณ บางคนบาง บางคนบางท่านอาจจะดีลงานกับคนเก่าๆก็ได้ มีโอกาสที่คุณจะได้รับ การได้เซ็นสัญญา การได้ รับงานเก่าๆทำให้ปังก็ได้ หรือบางคนบางท่านอาจจะ เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นแล้วมีคู่ค้าคู่ขายที่ดีๆเข้ามานะคะ Lover หมายถึงคนที่ ชื่นชมในตัวของคุณ คนรักคนชอบคุณ งานของคุณแบบว่าปังมากๆในช่วงนี้ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้เจอ คนรักคู่ครองก็ได้นะคะ เพราะว่าความรักก็มา The Lover เนาะ ออกจากสถานการณ์ของความขัดสน บางคนบางท่านมีโอกาสที่การเดินทางของคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการดีลงาน ในเรื่องของการทำเอกสารสัญญา โอ้โชติช่วงชัชวาล การเงินรุ่งเรืองมากๆ The Sun ขึ้นมา โดดเด่น โด่งดัง อยู่ในโหมดของ การมีชื่อเสียง อืม งานฉลุย เงินก็ฉลุย เก้าเหรียญมาอีกแล้ว การได้ลงทุนทำอะไรของคุณก่อนหน้านี้ หรือความขยันความอดทนอะไรของคุณในเรื่องของงานในเรื่องของเงิน ประสบความสำเร็จอย่างมาก เป็นช่วงที่แบบเหมือนเหมือนพลุแตก เป็นช่วงที่คุณจะกระจายความสุข กระจายความเจริญของตัวเองออกไป มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มีความโดดเด่นในสายงาน บางคนบางท่าน ได้เปิดตัว ได้เปิด เปิดตัวกับกิจการใหม่ เปิดตัวกับ ความมีชื่อเสียงของคุณ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำอะไรเบื้องหลังก็ได้ ตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เปิดตัว เป็น เป็นคนที่ มีคนรู้จักคุณเยอะค่ะ จะมีคนเข้าหาคุณเยอะด้วยในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นมากๆ มีการเงินการทองเข้ามา ยิ่งขยันยิ่งรวย เป็นช่วงที่คุณขยันมากด้วย เป็นช่วงที่คุณแบบ ยิ่งทำยิ่งได้ในเรื่องของเงินนะคะ แปดเหรียญคือ เอ่อบางคนท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การตรวจสอบ การบัญชีแบบนี้ก็ได้นะคะ ดีมากๆ มีโอกาสจะได้ทำเอกสารสัญญา มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น คุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในเรื่องของ ชีวิตของคุณ ในงานของคุณ ในการเงินก็ได้ ปังมากค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่น มีชื่อเสียงมากๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณ โอ้ ความบรรเจิด งานของคุณอะไรที่เสนอไปอ่ะ มีแต่คนตอบรับดีๆเข้ามา งานของคุณจะเป็นที่รู้จัก การงานตัวตนของคุณจะเป็นที่รู้จัก จะเป็นช่วงที่คุณเสนออะไรไปก็ปังมาก ได้รับการตอบรับที่ดี เหมือนเป็นช่วงที่คุณแบบหายเหนื่อยเนาะ ก่อนหน้านี้น่าจะสู้มาเยอะ แก้ปัญหาก็เยอะ เป็นวาระสุดท้ายของวิบากกรรม คุณจะได้เจอสิ่งดีๆเข้ามา บางคนบางท่านได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่เป็นเพศหญิงก็ได้ แล้วก็ มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ความสำเร็จนี้ ความ ความ ความมั่นคง ความเฉลียวฉลาด อืม ความสำเร็จ สายลมจอย อบอุ่น ขออีกหนึ่งใบ โอ้ การลงทุนลงแรง คุณน่าจะรอกับความเจริญรุ่งเรืองนี้ หรือรอโอกาสแบบนี้มานานแล้ว บางคนบางท่านนานมากๆ บางคนบางท่านเหนื่อยมาเยอะ เป็นช่วงที่คุณเหมือน เหมือนสะสม สะสมในเรื่องของความดี สะสมในเรื่องของการทำงาน สะสมในเรื่องของรายได้ต่างๆ นานาที่คุณสะสมในเรื่องของการทำงานที่เขาขยันขันแข็งหมกมุ่นมากๆ แล้วก็มันช่วงเนี้ยมันเกิด เกิดการแบบปัง เกิดการแบบ เอ่อ เหมือนพลุแตกอะค่ะ อะไรก็แล้วแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ การเติบโต การประสบความสำเร็จ การได้ดังใจ มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้แบบปุบปับฉับพลันด้วยนะคะ เหมือนคุณลงปลูกอะไรไว้สักอย่างหนึ่ง มันกำลังเจริญเติบโตงอกงาม แล้วก็คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวความสุข เก็บเกี่ยวความเจริญรุ่งเรืองในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกสบายใจแล้วก็อบอุ่นมากๆ อืม จะมีสิ่งดีๆทำให้คุณแฮปปี้มากๆนะคะในช่วงนี้ ไพ่ร้ายไม่มีขึ้นเลย มีแค่ไพ่ของปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง หลุดพ้นจากปัญหาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขจริงๆเสียที เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เลขนำโชคอะไรคุณคะ เลขห้าค่ะ เลขหกค่ะ เด็กถือดาบ Queen of Swords เลขหกค่ะ ก็จะเป็นเลขห้า เลขหก เลขหก เป็นเลขเด่นนำโชคของคุณในช่วงที่ดาวเกตย้ายรอบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่องซุปเปอร์แตงก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ